สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 สิงหา เป็นตอนที่ 6 นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตตอบปัญหา ที่ผมกำลังจะตอบก็เป็นปัญหายอดฮิตของคนในปัจจุบันนี้ ที่ป่วยเป็นโรคร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นโรคมะเร็ง และโรคเกี่ยวกับเรื่องพันธุกรรมทั้งหลาย มีคนป่วยหลายคนจำนวนมาก ที่มาพบ ที่มาหาที่สถานพยาบาลปัญญาภัจจ์ ซึ่งปกติเนี่ย ผมได้บรรยาย แบบนี้ มาตั้งแต่ปี 30 ก็คือ 33 ปีแล้วนะครับ แต่ก็มีผู้ที่สนใจบอกว่าอยากจะให้ ทำสื่อออกมาอย่างนี้เพื่อคนทั้งหลายที่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเนี่ย จะได้มี ช่องทาง ที่ในการปฏิบัติในการเลือกที่จะปฏิบัติตามนะครับ ขณะเดียวกัน ปัญหาหลัก ที่มาหาผมจำนวนมากก็คือเป็นปัญหาของผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง หลายสาขาอาชีพ หลายระดับอายุนะครับ มีคนที่เป็นมะเร็งจำนวนมาก มาหาผม และได้บอกกับผมว่า ในเมื่อตัวพ่อแม่นะครับทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ก็ไม่มีพันธุกรรมเป็นมะเร็ง แต่ทำไมเขาจึงเป็นโรคมะเร็ง ก็เลยบอกเขาไปว่า ทุกวันนี้เนี่ยเราเข้าใจอะไรผิดหมดเลย นะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเขาได้ออกกำลังกาย กินอาหารเพื่อสุขภาพ พยายามดูแลสุขภาพอย่างดีกินร้อนช้อนกลางล้างมือ นะครับ เหล้าไม่กิน บุหรี่ไม่สูบ อาจจะนอนดึกบ้าง อาจจะดื่มน้ำน้อยบ้าง อาจจะสวนเตเฮฮากับเพื่อน บ้างนะครับ แต่ทำไมเขาเป็นโรคมะเร็ง ก็เลยบอกเขาว่าอย่าว่าแต่คุณเลย มีแม้กระทั่งนักกีฬา นักมวยที่เคยออกกำลังกายมากๆมีการดูแลสุขภาพดี บางคนไปฟิตเนสประจำ บางคนเป็นดารา ดูแลสุขภาพอย่างดีกินอาหารอย่างดี กินวิตามินกินอาหารเสริม หลากหลายนานาชนิดไปซื้อมาจากต่างประเทศมากินเขายังเป็นเลยอย่าว่าแต่คุณเลย ก็เลยอธิบายเขาฟังว่า การที่เราเป็นมะเร็งนั้นเนี่ย พันธุกรรมของเราเนี่ยมันผิด แต่บังเอิญทางฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ ยังไม่มีการแสดงออกถึงอาการของโรคมะเร็งนะครับเช่น พ่อแม่อันนี้ผมตอบกับคนป่วยที่เขาถามผมนะครับ ก็บอกเขาว่าอย่างเช่นพ่อแม่ของคุณเนี่ย อาจจะดูแล้วไม่มีอาการป่วยของโรคอะไรทั้งสิ้น เหมือนคนปกติทุกอย่าง ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดท้องผูกท้องเสียนอนหลับบ้างไม่หลับบ้างไอบ้างจามบ้างปวดเมื่อยบ้าง นวดบ้างกินยาแก้ไข้เวลามีไข้ ถ่ายไม่ออกกินยาระบายบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนในยุคปัจจุบันที่เป็น แต่ทั้งสองคนนั้น ที่เป็นแบบนี้พันธุกรรมค่อยๆเปลี่ยนแปลง จากพันธุกรรมในรุ่นอดีตมาจนกระทั่งถึงรุ่นพ่อรุ่นแม่เพียงแต่ว่า ทางด้านพันธุกรรมของพ่อแม่เรานั้นของคุณนั้นเนี่ย ยังเสียหายไม่มาก ก็มีอาการแบบที่อธิบายให้ฟัง สมมุติว่าถ้าพ่อแม่สมมุตินะครับ แม่มีความเสียหายทางพันธุกรรม 4% พ่อเสียหาย 3% พ่อแม่ผสมกัน คุณรับพันธุกรรมที่ผิดปกติมาแล้วครับ 7% ก็คือจากการโภชนาการที่ผิดนี่แหละครับพฤติกรรมที่ผิดนั่นแหละครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อโรคครับ ครั้นพอเชื้อของพ่อที่ผิดปกติกับไข่ของแม่ที่ผิดปกติผสมกัน จึงเกิด ยีนที่ผิดปกติมาถ่ายทอดมาสู่ลูก ผิดปกติมากขึ้นนะครับ ครั้นพอลูกเกิดมาแล้ว คลอดออกมาแล้ว ก็กินอาหารผิด พฤติกรรมผิด เป็นคนในสังคมเมือง อาจจะบอกว่าดูแลตัวเองดี นะครับ กินแต่เนื้อสัตว์ กินแต่แป้งกินแต่ข้าวเข้าไป ปรากฏว่าในร่างกายเราเนี่ย ไอ้ยีนไขกระดูกที่ทำหน้าที่ ลดทอนควบคุมสภาวะของความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ย ในเมื่อร่างกายมีความเป็นกรดมากกินโปรตีนมากไขมันมากคาร์โบไฮเดรตมาก ร่างกายเป็นกรดมากแคลเซียมจากในมวลกระดูกเนี่ย ก็จ่ายแคลเซียมออกมา เพื่อที่จะลดทอนความเป็นกรดนะครับให้กลายเป็นด่างเกิดขึ้น มวลกระดูกก็เริ่มเสียมวลนะครับ แต่ขณะเดียวกันคุณก็ยังกินอาหารเหมือนเดิมมีพฤติกรรมเหมือนเดิม เคยดื่มน้ำน้อยหรือบางครั้งดื่มแต่น้ำเย็นน้ำแข็งหรือกินแต่น้ำอัดลมนะครับ ขณะเดียวกัน พฤติกรรมต่างๆเปลี่ยนแปลงไปหมดจากธรรมชาติอาหารก็ผิดปกติจากธรรมชาติ จึงทำให้ ไอ้แคลเซียมที่สลายออกมาเนี่ยมารวมตัวกันณบริเวณนั้นบริเวณที่ร่างกาย จ่ายควบคุมโดยยีนไขกระดูกจ่ายเซลล์ออกมานั้นเนี่ย ก็เริ่มเกิดการรวมตัวของ แคลเซียมมากขึ้น แคลเซียมก็มารวมตัวกันกับโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรต ก็เลยกลายเป็น ซีสต์เป็นเนื้องอกเกิดขึ้น ครั้นคุณก็ไปผ่าตัด นะครับอย่างเช่นคุณเป็นที่ลำไส้เนี่ย คุณก็ไปผ่าตัดลำไส้ และเขาก็บอกว่าตัดออกหมดแล้ว แต่แท้ที่จริง กระบวนการตรงนี้ตับกับลำไส้มาทำงานไปทั้งระบบด้วยกันรวมกันเรียกว่ากระบวนการของระบบการย่อย นะครับ พอตัดจากอีกที่หนึ่ง ยีนที่ผิดปกติตั้งต้นที่ควบคุมทั้งตับทั้งลำไส้ก็ยังเสียอยู่เหมือนเดิมที่มันจ่ายออกไป ปรากฏว่า ไอ้ยีนที่ผิดปกติเนี่ย ก็จ่ายสารอาหาร ไปซ่อมแซมบริเวณใกล้เคียงคือบริเวณที่ตับ เขาก็บอกว่าไปที่ตับนะครับ ฉะนั้นการที่คุณเป็นนั้นเนี่ย มันไม่ได้มาจากเชื้อโรคและไม่ได้มาว่าผ่าตัดแล้วจะหายไป เขาก็บอกผมว่า หมอศัลยกรรมที่ผ่าตัดเนี่ยเป็นหมอศัลยกรรมมือหนึ่งเลยนะครับเขาก็บอกอย่างนั้น ผมก็บอกว่าคำว่าศัลยกรรมมือหนึ่งเนี่ย ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมนิ้วผมแตกนะครับสมมุติว่านิ้วผมมี3ข้อ ข้อที่1ตีตะปูไปถูกนิ้วแตกละเอียด ก็ไปหาหมอ หมอศัลยกรรมก็จะดูว่าไอ้นิ้วที่แตกละเอียดปลายนิ้วเนี่ยข้อสุดท้ายเนี่ย มันเสียหายมากไหม ถ้าหากมันเสียหายมากกระดูกแตกละเอียดเขาก็จะดูว่าไอ้ข้อที่1กับข้อที่2ที่เชื่อมต่อกับข้อที่3เนี่ย มันไม่เสียหาย เขาก็จะตัดไอ้ส่วนที่เป็นกระดูกข้อที่3ที่มันเสียหายมากทิ้งไป เพื่อให้ข้อที่2กับข้อที่1ที่ติดกับมือเนี่ยยังทำงานอยู่ได้และยังอยู่ได้ครับ ตัดออกไปแล้วหลังจากแผลหายแล้ว ปรากฏว่านิ้วก็กุดเหลืออยู่แค่2ข้อครับอันเนี้ย หมอศัลยกรรมทำได้อย่างนั้น แต่ในกรณีที่มวลกระดูกเสียมวลทั้งระบบนะครับ จะศัลยกรรมยังไงมันก็ไม่ใช่ครับเพราะอะไรเพราะมวลกระดูกคือยีนมันเสียทั้งระบบ ในยีนไขกระดูกก็มีซิลิเนียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสกำมะถันแคลเซียมก่อตัวมาเป็นองค์ประกอบของมวลกระดูก ไม่ว่าจะเป็นข้อกระดูกไหนกระดูกกะโหลกหรือจะเป็นที่แขนที่ขาที่มือที่เท้า ก็คือองค์ประกอบของมวลกระดูกที่มีอย่างที่เมื่อกี้อธิบายในสัดส่วนแบบนี้นะครับ และกระดูกแต่ละข้อ มีส่วนเกี่ยวพันในการสร้างอวัยวะและซ่อมแซมอวัยวะ และอวัยวะของเราก็ไม่ใช่เป็นอวัยวะที่ถาวร กระบวนการของเซลล์ <coughs> มีการเกิดขึ้น เสร็จแล้วพอหมดอายุของเซลล์เซลล์ก็หมดอายุไปแล้วมันก็สร้างใหม่คือทดแทนกันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาแต่เป็นกระบวนการเรียกว่ากระบวนการไมโตคอนเดรียเพื่อสร้างกระบวนการ covalent bond นะครับ ฉะนั้นที่เขาผ่าตัดเนี่ยอย่างคนเกิดอุบัติเหตุผ่าตัดแล้วมันก็หายเพราะว่า มวลกระดูกไม่ได้เสียมวลแต่เพียงแต่ว่ากระดูกเกิดอุบัติเหตุนะครับจน เสียหายแตกไปอะไรไปไอ้อย่างนั้นอ่ะใช่ครับคนละแบบกันต้องเข้าใจนะครับว่า ระหว่างคนที่เกิดอุบัติเหตุและไปผ่าตัดกับคนที่มีปัญหาของโรคมันคือคนละเรื่องกันนะครับระหว่างอุบัติเหตุกับโรคนะครับ ขณะเดียวกันเขาก็บอกผมว่า ทำไมเขาได้ยินมาแต่ว่า ถ้าพันธุกรรมเป็นมะเร็งลูกก็จะเป็นมะเร็งนี่พ่อและแม่ไม่ได้เป็นมะเร็งเลย แถมเป็นนักกีฬาออกกำลังกายอย่างดีด้วยซ้ำผมบอกไอ้การออกกำลังกายน่ะก็ดีแล้ว แต่ในขณะเดียวกันถ้าการออกกำลังกายอย่างดีหรือไปฟิตเนสหรือเล่นกีฬาอะไรอย่างดี แต่ ปรากฏว่า โภชนาการอาหารผิด กระบวนการที่นำสารอาหารไปซ่อมแซมยิ่งผิดปกติเข้าไปใหญ่ เคยมีนักกล้ามครับนักเพาะกายครับเล่นกล้ามตัวใหญ่กล้ามใหญ่อย่างงามเลยครับ ปรากฏว่ากระดูกเปราะครับ กระดูกหัก ล้มนิดล้มหน่อยกระดูกข้อมือหัก ก็มาถามผมมาถามคุยกัน ผมก็บอกว่า ก็กินแต่โปรตีนเข้าไปอ่ะ เขาบอกแล้วทำไมล่ะครับกินแต่โปรตีน ก็ในเมื่อคุณกินแต่โปรตีนกินแต่เวกินแต่อาหารเหล่านั้นนะครับที่ผิดปกตินะ มันก็เลยกระดูกก็เลยเสียมวลจ่ายออกมาอย่างเงี้ย เขาถึงจะเข้าใจครับ ก็เลยบอกว่า สิ่งที่เรายังไม่เคยเข้าใจอะไรอีกเยอะแยะมากมาย เขาก็บอกว่า เท่าที่ผมศึกษามาก็มีงานวิจัยนะครับ ศึกษาจากอะไรศึกษาจากอาหารหรือพวกวิตามินอะไรที่ผมจะกินนั่นแหละครับผมศึกษามาหมดว่ามีงานวิจัย ถามว่าไอ้งานวิจัยเนี่ย เขาจ้างคนให้ทำงานวิจัยเนี่ย ถ้าไอ้คนนั้นทำงานวิจัย ที่ขัดแย้งต่อสิ่งที่เขาจะทำออกมาขายเนี่ย วิจัยออกมาแล้วว่าไม่มีเรื่องดีเลยเนี่ย มีแต่อันตรายเนี่ยขัดแย้งต่อสิ่งที่เขาจะทำมาขายเนี่ย เขาจะให้ทุนวิจัยมันไหม ฉะนั้นที่คนได้ทุนวิจัยมาเนี่ยเขาต้องเอาเรื่องที่ดีมาพูดเอาที่ประโยชน์มาพูดไอ้สิ่งที่เป็นโทษเนี่ยไม่เคยได้ยินไม่เคยได้รู้เลย และเขาก็ให้งานวิจัย คนที่มีตำแหน่งมีบทบาทเหล่านี้ก็ได้เงินได้ทอง ได้ผลประโยชน์จากงานวิจัยต่างๆเหล่านั้น ฉะนั้นไอ้ที่เราคุยกันเนี่ย ให้ไปคิดดูให้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้ คนในสังคมเมือง กินอาหารแทบจะไม่มีพืชผักผมเคยเข้าไปในมหาวิทยาลัยครับ ไปร้านอาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ เป็นแกงเป็นอาหารที่ประเภทตักราดแกงนะครับ มีเป็นถาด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 นะครับตู้หนึ่งก็จะมีประมาณสัก20 ถาด ก็ไปดู ทั้งตู้นั้น มีแต่อาหารประเภทเนื้อสัตว์ ทั้งนั้น มีปลา มีหมู มีไก่ เยอะแยะไปหมด เหลือบไปมองเห็น มีผัดมะเขือยาวอยู่ถาดครึ่งถาด เหลือบไปเห็นอีกครึ่งถาด มีผัดหมูกรอบกับผักคะน้า ก็ยังนึกในใจว่าโอ้20 ถาดมีผักอยู่2 ถาดก็ถามแม่ค้าเขาว่าอันนี้ขายดีหรือเปล่าขายดีใช่ไหมครับเห็นมีอยู่แค่ครึ่งถาด เขาก็บอกขายไม่ดีเลยค่ะ ไม่มีใครสั่งกิน ไอ้ครึ่งถาดเนี่ยเพราะปกติทำมามันก็ไม่มีใครกินแต่ก็ต้องทำมาแต่เดี๋ยวเราต้องกินกันเองนะครับ นักศึกษามีแต่การกินแต่เนื้อสัตว์ แล้วถ้าให้เนื้อสัตว์น้อยเขาก็หาว่าแพงเขาก็ไม่กิน ถ้าให้ผักเยอะเขาก็หาว่า แม่ค้าหน้าเลือดเขาไม่อยากกิน กินกันแบบนั้นกินกันแบบไม่มีความรู้กินแบบไม่มีความเข้าใจ ฉะนั้นในทุกวันนี้เนี่ย เท่าที่ผม ได้รับการปรึกษาคนที่มาให้ แนะนำนะครับมาหาที่สถานพยาบาล ปัญญาภัจจ์ เจอจากผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายๆทั้งนั้น รักษากันมาแบบเละเทะทั้งนั้น บางคน กว่าจะมารักษาได้ถูกต้อง ความถูกต้องมันมาช้าไปมันสายไปแล้วก็มี บางคนก็โชคดีไปครับ ก็ยังพอมีโอกาสได้ช่วยเหลือกัน คนป่วยแต่ละคนที่มา ผมก็ต้องอธิบายให้ฟัง บางครั้งผมอธิบายเป็นชั่วโมง ถามว่าอธิบายทำไม ผมไม่ได้อธิบายเพื่อให้เขาเชื่อครับ แต่อธิบายเพื่อให้เขามีความรู้มีความเข้าใจ ก็ยังบอกเขาเลยครับว่า ส่วนมากที่เราไปหา การรักษา บางที่ เราไม่เคยมีความรู้ไม่เคยมีความเข้าใจ เขาได้แต่ทำให้เราเชื่อ ว่าตรวจแล้วเป็นอย่างนี้ต้องกินยาอย่างนั้นต้องผ่าตัดอย่างนี้รังสีแบบนั้นเคมีแบบนี้ พอโดนหนักๆเข้าคนป่วยก็ค่อยๆทรุดคนป่วยก็ค่อยๆแย่ เขาก็บอกว่าเป็นโรคร้ายมาช้าไป คนป่วยเหล่านี้ น่าสงสารมาก บางคนเป็นหัวหน้าครอบครัวบางคนเป็นแรงงานของครอบครัว ป่วยหนึ่งคนแต่ก็ต้องมีคนอีกคนในครอบครัวมาคอยดูแล บางคนทำงานเป็นหลักของครอบครัว ปรากฏว่า ทั้งลูกเขา ทั้งครอบครัวเขา ขาดการดูแลเพราะผู้ป่วยที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ป่วยเสียแล้ว หลายครอบครัวมากครับ ผมได้แต่ สงสาร ตั้งใจ ให้การแนะนำให้คำปรึกษานะครับ ประสบความสำเร็จก็เยอะ ไม่ประสบความสำเร็จก็มี แต่มีหลายคนส่วนใหญ่เลยบอกว่าเสียดายเหลือเกิน เพิ่งจะได้มาพูดเพิ่งจะได้มาคุยเพิ่งจะได้รับรู้แบบเนี้ย เพราะเขาเชื่อแบบนั้นมาโดยตลอด เพิ่งจะมาเชื่อแบบนี้ กว่าจะได้เชื่อแบบนี้โบราณก็ว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงแม้เล่าปี จะเก่งในการรบการสงคราม แต่เล่าปีก็ไม่สามารถเป่าปีสู้พระอภัยมณีได้ละครับฉันใดก็ฉันนั้น ขณะเดียวกันสิ่งที่ผมได้อธิบายมานี้นั้น จะดูแล้วเหมือนกับว่า อธิบายไปพูดไป พูดวกไปวนมามาถึงเรื่องเดิมอย่างเดียว แบบเดิม ครับ ผมต้องการชี้ให้เห็นว่าที่ท่านป่วยเนี่ย มาจากยีนไขกระดูก ยีนตั้งต้นทางพันธุกรรมกับการโภชนาการที่ผิดครับ คือจริงๆแล้วคือตรงนี้ ถ้าประชาชนเข้าใจ ดูแลสุขภาพให้เข้าใจเรื่องหลักของการโภชนาการให้ถูกต้อง พฤติกรรมให้ถูกต้อง ผมเชื่อว่าให้ลดจำนวนคนป่วย ออกจากโรงพยาบาลสักครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ เราจะได้ทรัพยากรบุคคลกลับคืนมา เราจะไม่ได้เสียทรัพยากรการเงินที่ต้องไปซื้อยาจากต่างประเทศ บางทีสิ่งต่างๆตรงนี้มันแลกกันไม่ได้ แลกด้วยชีวิต ครับ ฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตรบกวน ท่าน สำหรับท่านที่ดูใน YouTube นะครับ อยากจะให้มีการ กดติดตาม ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ เพื่อเป็นการพูดคุยกันในแบบของหมอเจน นครนายกนะครับ วันนี้ขออนุญาตสนทนาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ